ก็ฝากโทรบอกสกายให้หน่อยบอกว่าสกายวันนี้ต้องนั่งรถพี่นะย้ำย้ำให้หน่อย ก็หน้ากากเลขอะไรนะร้อยเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบป่ะ
ร้อยหกพี่ร้อย
โอเคโอเค
ประมาณนี้ ร้อยสิบหกหรือร้อยหก
เซ็ตเสร็จแล้ว
กายนั่งกับพี่ใช่ไหม
เอา
โดยกาย
ใช่บอกวันนี้กายต้องนั่งกับพี่เฉินนะบอกไม่ต้องเบิกรถ
รอรอเซอร์ไพรส์
เออรวมบ้านอ่ะอันนี้
ฮัลโหลรวมไหนบ้านใช่ไหม
รวมบ้านครับรวมบ้าน เกียร์ย้ำน้องด้วยอีกทีก็ได้ว่าว่าเล่นแผนรถคนละคันอ่ะ
ฮัลโหลคุณคุณมาบ้านยังอ่ะ คุณมาบ้านยัง คุณอยู่ไหนอ๋อโอเคเจอบ้านเจอบ้าน พันเดียวพี่ เปลี่ยนเลย
ทันทันทันแน่นอนเอาเดี๋ยวไม่ไม่พี่มีเงินพี่มีเงิน เฮียเสื้อขาดดิกู
พี่น่าจะเหลือแจกกระสุนอย่างเดียวปะ
ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยหมดแล้วครับทุกอย่างเคลียร์หมดเลย กลับบ้านเลยครับที่เหลือเก็บงงเก็บเงินแล้วก็โยกคีราคอยให้โทนี่โรเซอร์บล็อกให้โทนี่
เฮียระวังนะอีกสามนาทีเผื่อเขาหลุดออกมา
ที่เขาอยู่ที่บ้านเขาก็ได้
เออฟัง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 เหลือสองนาทีมึงย้ำเพื่อนหน่อยดิเวลาเหลือแค่สองนาทีแล้วสองห้าสองห้ามันเริ่มแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าสองห้ามึงไม่ตีเลยมึงอุ้มไม่ได้นะ มันต้องต้องเร่งเวลาหน่อยนะเพื่อนไม่งั้นมันหาหามันไม่เจอนะ
ไฟนานชัวร์
ใช่มันไฟนานแน่มันมีก่อนนาโน
ฮัลโหลพี่
มีมันมีเยอะ
พี่ของโก้ไม่ปืนเหรอพี่ จะจะมันมานั่งไปนั่งต่อได้ไหมอีกคน
ก็ไม่ปืนไปนั่งกับเกียร์
พี่เซล่ามาพี่ ต้องคุย
เวลาสลับดิสลับดิ
พี่นั่งสามได้อยู่แล้วไง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ไปสองสามพี่
ได้สามก็นั่งได้
โลบ้านไปโลบ้านใส่สูตรด้วย
ตั้งโซนหน้าบ้าน
อย่าลืมหน้ากากอย่าลืมหน้ากาก
เออต้องไปไปต้องไปว่ะ
ไม่ให้เซให้เซไปเล่นรถแยกเลยมันมันมีมันมีปืนเผื่อมันมันวนของมันได้อะ แล้วให้โก้มานั่งคนเดียวพอรถเกียร์ เซมันมีรถให้มันนั่งรถแล้วมันมันฉีกเล่นดีกว่า
ฟาร์มฟาร์มสัตว์
ไม่ได้นั่งกับเกียร์บดเวลาเกียร์ตกมันก็จบอยู่ดี
พี่เมกะโฟนพี่อย่าลืมนะพี่อยู่ที่พี่ปะน่ะใช่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคโอเค
ไอไอนาโนมึงกดไว้ก่อนก็ได้นะเว้ยมันจะได้ cooldown ได้
สวัสดีครับจอร์จ
เลยใครมีก่อนนาโนกดไปเลย
พี่เขียนเกินมาห้าสิบครับพี่คืนหน่อย
เอาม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 า
กลุ่มเรามันเข้าออกกัน
เขาขับรถ
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า สวัสดีครับม่อน
เท่ากับกลุ่มเราจะเหลือกี่คนวะเนี่ยพี่ตอนนี้
ตามอยู่
ไม่รู้อ่ะมึงต้องนับอ่ะพี่ไม่ชัวร์
มันเข้าออกเดี๋ยวโก้ออกเช็ดออกไป
เฮ้ยบอกมันเตรียมถุงห่อด้วย มันใส่ไม่ใส่ไม่รู้แต่ถ้ามันหนีอ่ะมึงมึงมึงอุ้มมันไม่ได้อ่ะ ว่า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 
มันหนีไม่รอดหรอกถ้ามันเจอผมอ่ะ
เอาคิวแล้วใครมา
เซ็ตของยัง
ผมจะเล่นฉีกให้ผมเชื่อว่ามันจะโฟกัสผม
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
ผมพี่ผมพี่
ผมจะฉีกแล้วผมจะผมจะไปถ้าเกิดว่าผมโดนยิงแล้วมันตามผมอะไรรอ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 
มีอะไรบ้างที่ต้องเก็บ
แล้วก็พกถุงห่อไปเลย
นี่
ตามเรื่อง
เลขอะไร
ไม่มีใช่ปะอะไรนั่นอะไร
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสภาพี่ฝากสภาไปแล้ว
โอเคนะครับ
ไอ้แบงก์กระเป๋าอะไรแบงค์เจ็ดสองสี่เหรอ
ไอ้ดุกหนึ่งศูนย์ศูนย์สองน้อง
กระเป๋าเก้าแปดสี่
หนึ่งสามแปดเจ็ด
เก้าแปดสี่
แอนตี้โดนใครเหลือเยอะไหมครับ
เขาขับไปทางไหนนุ๊ก
ขับไปทางเข้าเมือง
เตรียมถุงห่อด้วย
กูดูที่บ้านก่อนเห็นเขาออกไม่หมดนะ
เอาคืนไปเอาคืนไปเดี๋ยว
เหรอ
แม่ยึดเอ้ยไม่ทัน
ด้วย
เออ
มากี่คันอะที่เห็นอะ
ผมขออนุญาต
เออได้ยี่สิบได้เพื่อน
ตบเข้าบ้านนะอย่าตบเข้าบ้าน
เอ้ยถ้างั้นบอกพวกหน้าบ้านระวังดิบอกพวกหน้าบ้านระวังดิ
ต้องลงไหม
อะไรก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
งงแล้วว่ากูทำเหี้ยล้วน
เข้ามาทางไหนวะบ้านซาเวียอยู่ตรงไหนวะ
กูไม่เห็นใครเลยไฮเวย์อะ
บ้านซาเวย์อยู่ข้างเราที่มันเป็น
อะไรนะไอ้ไก่นั่งวันนี้ไอ้ไก่นั่งกับพี่ไง
ใครเลยนุกเกอร์
ได้
มันเลี้ยวขวาไปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาอยู่มันไปเร็วมาก
ในบ้าน
ไม่อยากตามติดกูมันเห็นแล้วมันกระทืบ
ในบ้านนะในบ้านมีบ้าน
ในบ้านออกหมดแล้ว
ออกมาแล้วนะ
น่าจะเขาเดี๋ยวกูดูก่อน
โอ้ยลืมเปลี่ยนสีกระจกอีกกู
ในเมืองอยู่รอบในเมือง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลังรีว่ากันคนดู
มึงวนในเมืองไว้ใกล้ๆบ้าน
เปลี่ยนไม่ทันแล้วเวลามันบีบ
วนอยู่
ไม่มีเวลาแยกออกไปเลยไม่ทันเนี่ยทำหลายอย่าง
ก็ต้องผ่านมั้ง
ทำหลายอย่างเกินไปแม่งไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้กูเจอแอตตันจอดอยู่เนี่ย
จอดไหน
แรงขาวเนี่ย
กำลังไป
เอาปะวะ
แอตตันไหนมึง
ของไอ้แวนเนี่ยดูไว้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
มันบ้ามันบ้ามันงานบ้านมา
น่าจะบักใช่ใช่ไม่หายมั้งรถรถแล้วมันไม่หายไง
จะล็อกจะล็อก
หลงออกไปกับใครเนี่ยทิป
เฮ้ยมึงพร้อมแล้วออกแต่บายนอกบ้านเลยมันเล่นในบ้านไม่ได้อยู่แล้วออกมานอกบ้าน
กาก
กลับไปบ้าน
หน้ากากด้วยหน้ากาก
เอ้เฉินเดี๋ยวมึง
ว่าไงเพื่อน
น้อยทีนะเรื่องเด้งศพเรื่องอะไรต่างๆ เรื่อง
เออเออเดี๋ยวย้ำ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 
พี่พี่อย่ารถนากาแม่งเสียงเป็นพรมแดงเลยคาริต้า
เดี๋ยวเขามาเฮ้ยเกียร์เกียร์อยู่ไหนพี่โก้รออยู่
เข้าบ้านกำลังเข้าบ้าน
เออรอยเกียร์อยู่เนี่ย
กำลังมาไม่พี่เต
พี่เฉินนั่งคนเดียวเหรอพี่
เดี๋ยวไอ้กายมานั่งไง
ไม่ไหวขอร้องขอขอวัน
เดี๋ยวกายมานั่งเดี๋ยวกายมานั่งกายมาเล่นกลุ่มใหญ่กับพี่
พี่ต้องไปบอกพี่ไปบอกเฉยๆเลย
อะไรนะบังอะไรไว้บัง
มีใครเอามีใครเอาหัวใจ
อะไรนะไอ้บังว่าไงนะเพื่อน
สายซิ่ง
หัวใจพี่เก็บไว้ให้ใคร
ไม่พี่บังพี่บังไม่ได้เก็บปากฉลาม
ไปเก็บดิในบ้านน่ะทัน
อยู่หน้าบ้านปะ
เดี๋ยวครับพี่
เนี่ยก่อน
สรุปเอาใครมาผมอะสรุป
ไหนอยู่ไหน
โก้ไงโก้โก้แล้วให้เซแยกไปอีกคันไม่ให้เซมีปืน
พี่เซบอกวันนี้ไม่ไหวจริงพี่ขอว่า
เป้หลอกเข้าไปวะ
อ่าถ้ามันไม่ไหวก็ให้มันนั่งไก่เกียร์ทั้งนั้นน่ะ
ผมมันยังไม่ได้ไปใส่หน้ากากเลยอ่ะพี่
มาดิดิ
ได้ผมนั่งใส่
สกอร์ส่งข้อความมาหน่อย
เปล่าอะไร
เก้าแปดเจ็ดสี่สี่
ได้ครับ
จุดมาจุดมาใครจะเอาสกอร์นะ
พันสี่พันสี่ร้อยอ่ะ
อัปเดตที่โทนี่นะครับเดี๋ยวให้โทนี่ไอ้นี่ให้
แล้วเดี๋ยวที่ผมก็ได้ครับ
อ่ะโอเค
มันอยู่ไหนวะ
ไม่บาร์แล้วเวลาตั้งนานทำไมมึงไม่ไปใส่หน้ากากมา
เรียกอะไรเรียกอะไรเฮ้ยมึงใส่มึงมีหน้ากากกันยังเนี่ย
อ้าวทำไมเวลาตั้งนานมึงไม่ไปใส่
เนี่ยพี่
แล้วมึงไม่ไปใส่ล่ะ
ก็จะถึงถามว่าทำไมมึงไม่ไปใส่เรา กูก็แจกกันไปกูไปใส่ทันนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่ครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ต้องไปแล้วมึงรอไปเปลี่ยนหลังรีเลยไม่ทันแล้ว
ยกอาการเป็นไงบ้างวะ
หามันอยู่เพื่อน เมื่อกี้มันเข้ามันเลี้ยวขวาไปแล้วมันก็หายไปเลย
เขาอยู่สภาเขาอยู่สภาซาเวียอยู่สภา
แปลว่าเข้าเมืองไปแล้ว
ทีอะไรนะอะไร
ทั้งหมดเลยป่ะครับบิลลี่ทั้งหมดเลยไหม
ส่งแคปปะ
ไม่รู้ว่าทั้งหมด
สลับเบาะ เอส ที อะไรนะพี่
ที่มาเซฟชุดที่มาเซฟชุด
อยู่นั่นหมดเหรอ
พี่หายหรอหรออยู่ไหนวะพี่จะให้หลอก
ได้ครับพี่บัง
ยังทันอยู่ไปเปลี่ยนไปยังเปลี่ยนอยู่ยังทันยังทันไปเปลี่ยนไปหน้ากากอะไปทันทันทันมีเวลาไปไปเลยเร็วๆรีบไปรีบมาเร็ว
เช็คดีแล้วนะ
ไอ้เช็คก่อนป่ะ
ผมเอาให้แค่นั้นแหละสกอต
เช็คเช็คเช็ค
เราอะมาแน่เติมมั่งกันไหม
เต็มแล้วเพื่อน
โก้มันอยู่ไหนวะ
ๆกายกรณีพี่ตกถ้าสมมติว่าพี่พลาดตกรถกายสลับเบาะแล้วกายไปเลยนะไม่ต้องรอนะ
ได้พี่ได้ได้
ได้ครับหรือหรือกายเล่นบนยิงช่วยก็ได้เท่าที่ได้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ปล่อยพี่ไปก่อนเลย
พี่พี่
เดี๋ยวพี่วิ่งเข้าไปหาเพื่อนเองแล้วเดี๋ยวพอพอกายจะลงหรือหรือดูจังหวะถ้ากายอยากจะรีบลงกายบอกพี่นะพี่ต้องพี่ต้องจอดไอ้กายก่อน
แต่ปกติผมต้องเล่นหลังอยู่แล้วไงพี่
อ่าโอเคงั้นงั้นพี่จะได้ปล่อยกายลงช้าๆนะถ้างั้นนะ
ได้ได้นะ
พี่พี่ตาตาผมหน่อยพี่ครับไม่บักครับไม่
มาแล้วจ้า
น้องกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เต๊บ
ครับพี่นะครับพี่ชุย
แยกกูแล้วที่
ถอยรอบถอยรอบพี่พี่บ๊อบถอยรอบ
กำลังออกจากสภา
สองบาทไปเลย
มันจะออกจากสภาแล้วพวกมึงขึ้นรถเตรียมตัวดิใส่หน้ากาก
ลงบักไอ้เหี้ย
มันจะออกจากสภาแล้วมึงขึ้นรถเตรียมตัวใส่หน้ากาก
เอ่อจอนตัวบักพี่
ตัวบักรีเลยครับถ้าตัวบักไม่รีไปเลยมันทำอะไรไม่ได้ ไม่พี่กลัวมาชนหน้าบ้านอ่ะดิ
มันชนแน่พี่
มึงมึงยังไม่เซ็ตกันเลยนะเว้ยมึงมีสิทธิ์โดนนะเนี่ย
ไปขวาหน่อยไหมพี่ไปขวาหน่อยไหม
ข้างหน้าไหม
ออกออกออกขวาดีกว่าก่อนเพราะมันเจอแน่ออกขวาดีกว่าครับออกขวาดีกว่า
อยู่สภาหมดเลย
ออกออกขวามาก่อนออกขวาเขาเราใกล้ๆก็ได้ไปเร็ว
ใช่ใช่คนมาได้เลยนะกำลังจะออก
เออโอเคโอเค
ขวาลงขวา
เขากำลังจะออกเขากำลังจะออก
เออพี่มุฟพี่พี่มุฟพี่มุฟไลน์เราแล้วพี่มุฟไลน์เราไม่ไม่คนเราน้อยบิลลี่เพราะว่าล่าสุดน้องมันรีตัวบั๊กด้วย
ใช่ใช่ไปมุกปีขอเรื่องพี่
มาตามจีพี่นะ
พี่กดเลยพี่กดจีเลยพี่กดจีเลยพี่ถึงพี่ถึงแล้วพี่ค่อยกดจี
กดแล้วครับพี่กดจีแล้ว
คุยเรื่องเรื่องเรื่องอันนี้ด้วยนะพี่ที่เขาห้ามใช้บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้ำให้ครับพี่รอมันมากันอยู่เนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่เหลือคันไอ้นู่น
ย้ำเรื่องบ้านแล้วก็ย้ำเรื่องเอ็กอะพี่
ได้ครับได้ได้
เราไม่พร้อมเหรอ
ไม่พร้อมเพราะว่าเพื่อนตัวบั๊กครับ
หลังเที่ยงคืนอ่ะ
หลังที่คืนหลังที่คืนอะพร้อมหมายถึงตอนนี้ดิหมายถึงตอนนี้สิ
ไม่ไม่ได้หมายถึงกูมาคุยกับแวนไอไอแวนว่าไงนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันยังไม่มันยังไม่เสร็จเลยคันคันที่มันไม่ติดอ่ะ
พอเรามีเกาะหมดเลยใช่ไหมพี่ตอนนี้เหลือนุกใช่ไหม
ใช่ลูกเกอร์ไม่มี
ผมตุ๋ยไหม
เกียร์เกียร์ตุยตุยหลังเหมือนเดิมตุยหลังเหมือนเดิมตุยตุยก็แยกเซตเดิมไปเลยเกียร์ไปรอตบแต่ว่าพี่ว่ารอบนี้ตุยไม่ได้ว่ะเกียร์มันมีก่อนนาโนอ่ะ
จับเครื่องได้
พี่
พี่ว่ามันตุยยากเว้ยมันล้มมันล้มยากเว้ยเออมันล้มยากเว้ยมึงต้องต้องมาช่วยก่อนว่ะ
สามลุมพี่เอาปืนสามลุมยิงมันสี่นัดก็ล่วงแล้ว
ก็ใช่แต่หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าถ้าปล่อยเกียร์ไปตุยหลังมันก็เหมือนปืนมันหายไปอีกไง
มีรถออกมาคันนึง
สีน้ำเงินใช่ไหมไอ้บิน
ไม่รู้ไม่รู้กูไปอยู่ไกลอะ
มันขับออกไป
เกียร์ไฟแรกอย่าเพิ่งตุยนะลองเล่นแบบไม่ตุยก่อนเพราะว่าพี่พี่กลัวมันจะล้มยากเว้ยไม่รู้ว่ามีกี่คนด้วย
พี่บังบอกว่ามันอยู่เดอะเดิมเดอะโดมให้พี่บังเปิดเลยไหมพี่บังพิมพ์มา
อย่าอย่าอย่าไม่เอา
พี่บางบอกว่า
ภาพไม่ตรงปะ
หมดเลย
ภาพไม่ตรงมั้งระวังระวังหางแดงระวังหางแดง
ขยับรถอย่างไวอ่ะให้ขยับรถอย่างไวอ่ะพี่
จะระเบิดก็ระเบิด
จอยมาแล้วพี่จอยมาแล้วพี่เฉิน
โอเคโอเคโอเค
เช็คตัวบั๊กก่อน
ใครยังไม่เช็คตัวบั๊กเช็คตัวบั๊กหน่อย
เดี๋ยวพิมพ์ดักแชทให้ผมหน่อยดิ
เอากูด้วยก็ได้มาเช็คเช็คหน่อยก็ดีมา
ใส่หน้ากากด้วยจอห์นวิน
อะไรน้อง
รถออกมาหนึ่งคัน
ไม่บักครับไม่บัก
ต่อได้ต่อได้
ขับมาบ้านเรา
ตอนนี้ด้วยต่อได้ต่อได้เช็คให้คนหน่อย
เหมือนจะใช่ว่ะแป๊บนึง
พี่พี่ดุกอย่าเพิ่งขึ้นพี่ดุกเช็คกันหน่อย
คือแต่เออมันใส่เสื้อดำๆอ่ะผมก็ไม่ชัวร์ว่ะแป๊บนึง
ใส่เกาะได้ใส่เลยนะพวกมีเกาะ
พี่พี่หลงบอกว่าใครมีเกาะเกาะนาโนกดใช้เลยครับจะมันจะได้
กูดาวสิบห้านาทีนะ
เฮ้ยพี่เปิดไมโครโฟนย้ำหนึ่งทีเอ่อบ้านห้ามเล่นนะเว้ยเขาย้ำมาแล้วนะบ้านห้ามเล่นนะถ้ามึงมีศพมาแล้วมึงจะเข้าไปซ่อมในบ้านมึงเอาศพวางไว้ข้างนอกก่อนแล้วให้เข้าไปนะ บ้านห้ามเล่นนะบ้านห้ามเอาศพมาเล่นนะย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ย้ำพวกมันด้วยว่าแล้วก็ย้ำด้วยว่าไอ้นี่นะปุ่ม X ห้ามกดนะ X ห้ามกดเด็ดขาดนะ
บนรถบนรถบนรถ
บนรถอะบนรถอะบนรถอะห้ามกดเด็ดขาดบนรถนะ
บนพื้นกดได้แล้วก็ย้ำเรื่องไอ้ จี พี เอส เวลามึงเจอพวกมันอ่ะมึงมึงกด G แต่ถ้าเป็นตำรวจอย่ากด
จีแดงนะนี่คือจีแดงนะนี่
G แดงอ่ะ
รับทราบครับ
แล้วก็อ่านดักแชทกันด้วย
ใครยังไม่ได้พกเป่าดูด้วย
จีอย่าลืมนะสำคัญนะบอกก่อน
หลงเจียงนะพี่หลง
ผมว่าของแม่งแน่ๆเลยเฮีย
ตอนที่เจอพวกมันแต่เจอตำรวจไม่ต้องกด
เลย
แล้วก็ไอ้กด X เด้งศพอ่ะกดห้ามกดบนรถกดบนพื้นได้คืออยู่บนรถอะมึงรอกด G อย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องกด
เฮ้ยฮัลโหลพี่
ว่าไง
ฟังผมฟังผมหน่อยขอพูดก่อนคือไอ้ตรงบริเวณบ้านที่เห็นป้าไอ้ทางไอ้ไอ้ทางขับรถขึ้นบ้านก็ห้ามวางศพตรงนั้นนะพี่ต้องวางโซนนอกบ้านเท่านั้นนะ
ก็คือง่ายบ้านอย่าเล่นครับบ้านอย่าเล่นเลย
บ้านห้ามวางศพด้วยข้างหน้า
เมนูแรกนะเว้ย
สโลบ้านห้ามวางศพนะครับผมทุกคน
ใช่ใช่ใช่สโลบ้านห้ามวาง
ก็คือง่ายๆแนะนำอย่าเล่นบ้านครับชัวร์สุด
ใช่เติมน้ำมันหาที่เติมเอาหาเรียมเติมเอาที่อื่น
เดี๋ยวผมไปช่วยตอนพี่เป็นห่อนะพี่เฉินพี่เลิฟ
ได้ครับ
เออพี่เฉินหน้าใครอ่ะเหนียวเหนียวทักหา
นั่งกับกายครับนั่งกับกาย
เหนียวหาการคนนี้หน้าหน้าใคร
ทักหาแซมพี่ทักหาแซม
นี่จออยู่ไหนบิน
กูซ่อมรถอยู่บนสะพานเพื่อนแป๊บนึง
ทียี่สิบพี่ดุกใช่ปะ
แซมแซมแซม
จริงๆอ่ะพี่ในดักแชทตอนนี้พี่พิมพ์พิมพ์ไว้เลยว่าหน้าใครอ่ะพี่
นั่งไก่จงนั่งไก่จง
หน้าใครอ่ะพี่หลงหน้าใครพี่
พี่นั่งกับเห็ด
เหนียวเหนียวทักหาหาหาพี่เห็ดหน่อยแวนหน้าใครแวนจอร์ดปะ
จอดจอดครบละ
ทักไว้นะ
เกียร์เกียร์หน้าใคร
พวกมึงอ่ะนะไอ้พวกมึงอ่ะส่งข้อความคนคนที่นั่งกับพรมแดงคู่ไว้เลยเดี๋ยวกูไล่ให้ไอ้ไอ้เฉินนั่งกับใคร
กายเพื่อนกายกายกูนั่งกับกายเพื่อน
เฉินเฉินทักกายไปไอ้ไอ้ของพี่ทักไอ้เห็ดไป
โทนี่ทักแซมพี่
โทนี่ทักแซม
มากกี้
สกอตทักผมครับผม
สกอตทักเหนียวบิลลี่อ่ะ
ทักพรครับติ๊บทักพร
ตีทักพรบิลลี่ทักมาร์คเกียร์
มีมาโก้เซล่า
เอาสักคนมาโก้เซล่าคาริเกียสองคน
ทักผม
ไม่แล้วพี่เซแกไม่ถือ
พี่คุณพี่คุณพี่คุณทักพี่คุณทักเหรอ
ทียี่สิบทักหายดุกพี่
ทีสิบทักดุกพี่
ทักหาผมทักหาไอโจนะครับ
แล้วก็
ออดี้ไอโจ
ที่สี่ประตูไอโจ
สิบไปดุกนะ
โจครับโจเองครับโจเองครับ
ดีโจจอนร้อยจอนร้อยจอน
คันในบางทักหาบาไอ้คันในบางทักหายบางนะเพราะว่าบาขับ
ถ้ากูหายไป ถ้ากูหายไปก็สงสัยนะ ไปไหนครับพี่
ก็โดนอุ้ม
กูกลัวมึงโดนห่อแล้วเป็นแบบบังเอิญโดนห่อไว้บัง
พี่บังพี่
กูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วอ่ะเข้าไปแล้ว
พี่บังครับบ้านบ้านบ้าน
พกถุงมาแล้วใช่ปะ
แล้วก็ตอนสมมติว่าเราเป็นห่อแล้วเราเขาอุ้มเราอยู่บนรถอย่ากด X นะครับพี่
คนในวงการนี้ให้เช็คกี
ว่าพี่บังโดนห่อระดับครับพี่
หรือว่าบุญ
รถเข้าบ้านได้ใช่ปะถ้าไม่มีศพอ่ะ
ใช่พี่ไม่มีศพ
ใช่ครับ
ก็ได้ครับ บริเวณบริเวณบ้านห้ามเลยนะ
อย่างหนึ่งคือต้องวางวางหน้าวางหน้าบ้านแล้วก็เข้าไป
หน้าบ้านแบบหน้าบ้านจริงๆนะพี่ห้าม slope นะ slope ก็ห้ามวางนะพี่
บอกบอกกลุ่มใหญ่ด้วย
ถนนนะวางถนนนะ
ถนนเลยอ่ะถนน
อันนี้คือห้าสิบเลยนะ
กูกูอยู่อยู่อยู่แถวทางรถไฟ
ได้ดีเรือมันได้ถุงเนี้ยตอนแรกเรือมันไม่มีถุงอ่ะ
ใครยังไม่พกถุงไปเอาถุงมาด้วยนะเว้ย
ได้แล้วครับพี่ผมให้เรื่องมาแล้วครับ
จะพกมาเป็นเนี่ยเป๋
เบลเลอร์มีใครเอาถุงใส่รถไว้ป่ะให้หรอ
ให้หรอด่ากูทำไมเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนกูเช็คเช็คเฉยว่า
ไอ้บอลเลอร์ใครมีถุงห่อปะ
ไม่ถ้าไม่มีมันก็ขับไปเอาในบ้านไป
เฮ้ยพี่เห็ดอะบอกพี่เห็ดดิพี่เห็ดไปเอาอยู่กับพี่หลงมาเมื่อกี้พี่
บอกให้บอกให้บอกให้
เอาเอาเอาถุงห่อมันติดมาหน่อยพี่
เอ้ยผมได้เอ้ยผมได้คอมมานดาผมได้คอมมานดาผมได้คอมมานดานะมาเรียกมา
ที่ไหนไปที่กดจีมา
เอามา
เอ้ยตรงนี้ครบยังตรงนี้ครบยังไปรีจับแยกมันได้ครบยัง ครบยังครบยังครบหมดยัง
แยกไปเอาถุงปะเนี่ย
แยกไปเอาถุงคน
แต่พี่หลงถุง
อยู่ในวอลอยู่ในวอลคันนั้นอยู่ในวอลคันนั้นอยู่ในวอลไม่เป็นไร เอาไงบิลลี่
เคลื่อนมาแล้วมันเคลื่อนมาแล้ว
มาหน่อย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 
เฮ้ยต้องต้องช่วยบิลลี่นะต้องช่วยบิลลี่นะช่วยบิลลี่นะเร็วเร็วต้องช่วยบิลลี่ตรงไฟทีอาร์ตรงเดอะโดมตรงแถวเดอะโดม
เส้นไหนพี่พระรามแปดหรือว่าไปเส้นนี้
ขึ้นพระรามแปดมาก็ได้นะขึ้นพระรามแปดก็ได้ครับขึ้นพระรามแปดแล้วลงเลยเหรอมั้ง
พระรามแปด
ขึ้นพระรามแปดนะขึ้นพระรามแปดพระรามแปดตบตบด้านหลังมานะ เฮ้ยขึ้นพระรามแปดขึ้นพระรามแปดขึ้นพระรามแปด
ลงรถอยู่ด้วยพี่ตอนนี้ผมด่ามันซ่อม
เร่งอยู่ครับเร่งอยู่ครับเร่งอยู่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 
โดมแล้วเดโดมแล้วเดโดมแล้วเดโดมแล้วพี่หลงนำเดโดมแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว บิลลี่ถึงแล้วครับพวกพี่ถึงแล้วครับบิลลี่
ถึงโง่ถึงโง่ถึงสุดได้
ถึงแล้วบิลลี่
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปิดตูมันได้นะพี่ปิดตูมันได้นะ
เอาเลยไปดูมาเลย
ลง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 
ตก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 เอาข้างหลังก่อนดิ
รถไม่หน่อยชน
ตก
ตบตบตบ
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
แล้วโต้แล้วโต้ล่วงแล้วโต้ล่วงแล้ว
ชนดอกให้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 
ล่วงแล้วโต้ล่วงแล้ว
เฮ้ยยืนตำรวจอยู่
ตำรวจอยู่ กันนะ ผมตัดยางผู้เลี้ยงให้ผมตัดยางผู้เลี้ยงให้
กลับไปเล่นน้องมึงกลับไปเล่นน้องเพื่อนน้องเมียหนีพี่เขามาด่าหนี
ในวอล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 
ล่วงพี่มันล่วง
ไว้ไว้ชนดอกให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 ้
เสียงดังเหี้ยอะไรสัตว์เสียงดังเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควาย เหี้ยอะไรมึง
ผมแดงหมดเลยพี่ผมแดงหมดลงเยอะ
ผมแดงมันตรงหมดเลย
โซนไว้โซนไว้มึงเล่นกันกันในกลุ่มเว้ย ยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมึงอย่าแย่งกันกับเบียร์มาเล่นด้วยกันเฮ้ยมาดูเพื่อนมาดูเพื่อน
การรอการรอ
พี่มันใช้สมานอกการพี่
มึงกลับมาเล่นตรงนี้เราเบียร์มึงกลับมาเล่นตรงนี้มึงกลับมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
กายชุบเพื่อนได้กายกายชุบได้
พี่เขาจะนอก
แค่ทำหมัดนะ
กายชุบได้
ถ้าเขาจะการ์ดหยุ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 ด
ต้องหยุดต้องหยุด
เบียร์มันมาเล่นคนเยอะ
เฮ้ยต้องหยุดว่ะเขาใช้การ์ดไม่แต่มันมันแต่มันใช้หลังไฟนะเว้ยมันใช้หลังไฟไม่ใช่เหรอ
หยุด
ไม่ได้พี่
สภามาห้ามพี่สภามาห้าม
หยุดกายหยุดกายครับหยุด
เอาก็พี่เอาเขาไปแคนไปก๊อปก๊อปโปรเทคปัดเลย
สภามาห้ามพี่สภามาห้าม
ไม่งั้นพี่ใช้ protect protect ปัดทิ้งเลยนะ
เลยปัดทิ้งเลยปัดทิ้งเลยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชุบมันพี่พี่เฉินไปปัดไปปัดเลยพี่ไปปัดเลยเอาต่อ
สบายครับผมผมใช้ protect ปัดผมใช้ protect ปัดครับ มาเดโดมมาเดโดมมาเดโดมครับผมจะปัดผมจะปัดทิ้งเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆมันมีผลต่อไฟผม
เอาเลยไป
ชนพรมแดงมันออกดิชนพรมแดงมันออกดิ
ฟังกูฟังกูรอไฟต่อเตรียมตัวรอไฟต่อรับกายคนนึงเตรียมตัวรอไฟต่อกูปัดทิ้งกูปัดทิ้ง
เพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อย
บอกว่าเซ็ตรอแล้วเตรียมไฟต่อกูปัดทิ้ง
มึงมึงมึงเรียกพวกเราลงก่อนไอ้หลง
ขอขอคนนึงขอคนนึงดูกายหน่อยนะกายไม่มีรถนะพี่รีบมา
มันกำลังเซ็ต
เออขออนุญาตเปิดตู้ด่วนเลยครับผมจะปัดทิ้ง ใช้ protect ถูกไหมครับหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าผมผมผมใช้ protect ถูกไหมครับเพื่อจะปัดทิ้ง
protect ไม่สามารถปัด
ignore
ได้ครับ
ignore ปะ
ถ้า ignore มันจะมูลค่าจะเหลือแค่ห้าล้านนะครับ
แล้วผมต้องใช้อะไรครับเพื่อจะปัด prisoner อะ
อ่า
prisoner เหมือนกันปะ
ครับ แต่แต่ prisoner แต่ prisoner ถ้าเกิดยังไงก็ตามถ้าปัดเป็น ignore ยังไงก็จะเหลือแค่ห้าล้านครับ
ความเสียหายอะนะครับ ความเสียหายอะนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากห้าสิบลดเหลือห้าล้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับถ้าใช้ ignore
กดตรงนี้ผมยิงได้
โหไม่ได้ว่ะเฮียมันใช้ prisoner เขาบอกว่าถ้าเกิดพี่ใช้แม่งลดเหลือห้าล้านว่ะ
โอ้โห
มันไม่คุ้มว่ะเฮียมัน ultimate ไปด้วยอ่ะมันเสียฟรีเลยว่ะถ้างั้นอ่ะมันมันปัดไม่ได้อ่ะ
พี่
หรือท้าย
ตีให้จบห้าล้านแล้ว
ก็คือต้องตามประกาศก็คือจะต้องรอ
อืมมัน
สุดท้ายมี ไอ ซี ยู สุดท้ายมี ไอ ซี ยู
ไอ ซี ยู ใช่
ไม่ไม่มันไม่คุ้มเว้ยรอหลังรีดีกว่าหลังรีดีกว่ามันหลังรีอ๋อมันยุติห้าวันเลยนี่หว่า
ห้าวันพี่
เพราะถ้าเราตีมันมันก็จะเป็น ไอ ซี ยู สามวัน
รอห้าวันก็ได้เพื่อนไม่งั้นเหลือ ห้าเอ็ม รอห้าวันไป
รอดีกว่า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 ไม่มีเหตุผลที่ไม่ไม่เออรอรอดีกว่าครับมันไม่มีไม่มีเหตุผลที่แบบไม่ต้องรออ่ะเพราะสุดท้ายยังไงมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะรอดีกว่าครับ
มันมันมีวิธีอื่นเว้ยมวยปลอมตัวเป็นโจรเนี่ยมันตีได้สัตว์
เออเออกูเออเออใช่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 งั้นกูกูไม่ปัดนะเออไม่ปัดเพื่อนไม่ปัดมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มไม่ปัดไม่ปัด
ระหว่างนี้เขาต้องใส่สูตรหรือเปล่าพี่ฝากถามสภาได้ไหม
เออสภาครับระหว่างเออระหว่างนี้เขาต้องใส่สูตรปะถ้าอย่างเงี้ยระหว่างที่ prisoner อย่างเงี้ยเขาต้องใส่สูตรถูกปะ
พี่
ถ้างั้นตีป้นแบบไม่อุ้มไหมเฮีย
ระหว่างที่มันหยุดยุติเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับเขาต้องใส่สูตรปะเพราะมีปัญหากันอยู่อะ
ไม่ได้ดีสัตว์
พี่ขวัญมันต้องใส่สูตร
ตีไม่ดี prisoner
ใส่ค่ะใส่ค่ะ
ใส่สูตรปกติเพื่อนใส่สูตรปกติใส่สูตรปกติ มันใส่สูทปกติเพื่อน เราก็ต้องใส่ก็ไม่ได้มีผลที่อะไรกับเรานี่
มึงมึงก็ต้องใส่
ถ้าใส่เราไปตีมันไม่ได้มันมี
ที่
มี protect
ที่ที่คุยเขาบอกว่าเราก็ต้องใส่ว่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็น prisoner มันต้องใส่ทั้งคู่เขาว่างั้นนะ
มันก็ตีก็ตีคาสูตรแต่พี่ไม่ได้ตีอุ้มเนี่ยเขาแทงเราเฉียบบอก
อันนี้อันนี้ถามได้ไหมเอ่อเรื่องนี้เวลาถ้ากูปล้นคนน่ะกูใส่สูทปล้นได้ป่ะ
ไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่าผมจะปล้นน่ะ
เออถ้ากูปล้นอย่างเงี้ยกูต้องกูต้องกูต้องใส่สูทเออใส่สูทอย่างงี้กูได้ป่ะล่ะเพราะมันถูกเบรกห้าวันอ่ะกูปล้นอย่างงี้กูก็ทำอะไรไม่ได้ในห้าวันถูกป่ะ
คุณน้าไหมน้าอยู่
ยังมีเลยยาลมกูลังมาเลยสัตว์
ในในรายละเอียดที่ประกาศเขาเขียนว่า
คือมันหยุดก็คือมึงห้ามทำอะไรกับคนอื่นเลยนะ
ห้ามทำอะไรคนอื่นเลยเหรอ
ใช่อันง่ายคือมันก็คือการเบรกอ่ะก็คือต้องใส่สูท
ไม่ได้ว่ะจากที่ที่คุยเขาบอกว่ามันทำงานทุกอย่างได้ปกติแต่ว่ามันคือการเบรกเลยอะห้ามห้ามเด็ดขาดห้ามมีอะไรกับใครเลย
แค่นั้นพี่ก็ประกาศคุมงานดำทุกอย่างห้ามห้ามซาเวียทำถ้าทำตีแค่นั้นแหละ
เอ้ยแล้วอย่างนี้สมมติว่าอย่างนี้กูกูประกาศไปแล้วว่าอย่างเช่นเรื่องพวกงานร้านทุกอย่างงานดำกูคุมอะแล้วถ้าเกิดมันมามันมันมันมาทำอย่างนี้กูตีได้ป่าวะเพราะงั้นอย่างนี้มันมันก็เท่ากับว่ามันก็คือคือ protect ไปเลยดิอ่ะอย่างเช่นสมมติกูบอกว่ากูคุมร้านอยู่คุมงานดำอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาเขามาทำล่ะอย่างนี้กูตีได้ไหมอะมันมันมันเพราะว่ากูคุมกูประกาศคุมตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วอะอย่างนี้มันก็คือต้องห้ามตีเหมือนกันหรอก็ทำได้แค่ยืนมองเงี้ยหรอ
พ่ออยู่ป่ะพี่ขวัญ
หมายถึงว่าเขามาหาเรื่องเขามาหาเรื่องเองอะอย่างนี้มันมันมันอย่างนี้มันต้องยังไงอะ
มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะ
ใช่มันนี้มันเป็น
ถ้าถ้าในในมุมในมุมขวาของคิดว่าได้ แต่ขอถามคุณน้าก่อน
จริงๆไปคำยืนยันจาก
ใช่ต้องเป็นคำยืนยันจากคุณน้า
งั้นฝากถามให้ทีก็ได้ครับ
เอาตรงนี้
เขากำลังคุยกับน้าให้อยู่เอาออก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 ก่อนกันได้ครับฝากรับกายด้วยฝากรับกายคนหนึ่งเออมาหน้าเดอะโดมก็ได้เขาอยู่ในเดอะโดมหมดเลย
พี่ไปรอบ้านนะ
เขาอยู่ในโดมเขาอยู่ในโดมหมดเลย
มันอยู่โดมหมดเลยนะมันอยู่โดมหมดเลยมันมันเหมือนจะรอคุยกับสภามั้งมาเต็มเลยทั้งแก๊งกับทั้งแก๊ง
น้องลงบ้านนะพี่งั้นผมรอ
ได้เอาเอาเลยครับเอาที่สะดวก พี่กำลังถามน้าให้อยู่กำลังถามไม่อยู่เขารอเขาถามน้าให้อยู่ว่ามันมันได้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยอะเขากำลังคุยให้อยู่ว่ามันมันมันต้องยังไง
ก็ว่าทำไมยืนมอบ
รู้มากนะ รู้มากนะก็บอกแล้วรู้มากนะ
ฟังไว้เฉิน
ยังไงวะ
ไอ้นี่คือไอ้ยุติห้าวันเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรก็ได้เว้ยแต่มึงห้ามทำกับซาเวียแค่นี้ก็เหมือนกับมึงใช้ชีวิต
อ่ารู้รู้อ่ะแต่หมายถึงว่าเช่นอย่างสมมติว่ากูคุมงัดร้านอ่ะเพราะว่ากูมีของที่ต้องส่งให้สภาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าซาเวียมางัดในช่วงห้าวันเนี่ยกูก็ทำอะไรไม่ได้หรอกกูต้องทำได้แค่ยืนมองเหรอทั้งที่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก่อนที่จะตีซะด้วยซ้ำอ่ะ
ตอนนี้มันถึงซาเวีย
พี่
ใช่หมายถึงซาเวียสิ
ถ้าสมมติถ้าหลุดออกหลุดออกประเทศอ่ะมันหาย
นี่ถึงบอกไงว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์
หายหายหาย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะมึงตีได้เว้ยแต่ว่าแบบมึงห้ามห่อนะมันก็
อ่าโอเคอ่ะก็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 คือตีปล้นแต่ห้ามห่อถูกปะล่ะ
ใช่มันก็คือมันก็คือการที่มึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึงก็ทำเหมือนแก๊งอื่นอ่ะที่
ไม่เพราะมันมีทั้งเรื่องงานดำมันทั้งมีมีทั้งเรื่องงานดำแล้วก็ไอ้นี่เลยนะมันมีทั้งเรื่องงานดำกับงัดร้านเลยนะ
ปกติเลยแต่มึงห้ามอุ้มเขาแค่นี้
อ่าโอเคงั้นก็จบโอเคเอ้ยสรุปเคลียร์แล้วเขาบอกว่าเราทำทุกอย่างได้ปกติเลยยกเว้นห้ามตีซาเวียแต่ถ้าเกิดสมมติว่าซาเวียมามามาซาเวียมายุ่งกับงานดำกับเอ่อไอ้งัดร้านที่ที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ตั้งแต่แรกก่อนหน้านี้แล้วอ่ะคือมึงตีได้แต่ห้ามอุ้มตีปล้นได้แต่ห้ามอุ้ม
ปกติคือ
ก็เหมือนใช้ชีวิตปกติ
ปกติ
ตีปล้นได้ห้ามอุ้มเพื่อนถ้าเขามายุ่งกับงานงานดำกับงัดร้านที่ที่ที่เป็นเรื่องของของผลประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไอพี่ถ้ามันเอาก็หนักแค่นั้นแหละ
ปีบมันทุกทางดิ
ไอ้เฮียเล่นมันได้หมดอ่ะ
ให้คุมหมดเลยพี่ตอนเนี้ยทีหลังอ่ะ
จริงๆก็บีบได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอห้าวันทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่เรา fix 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 ขายเรา fix ขายยาให้ซาเวียดิ
ใช่พี่แค่มันแหละพี่
ใช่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 
ไหนพี่ก็คุมหลูปูนไปเลยคุมหลูปูนทั้งเมืองยกห้ามจกยกเว้นซาเวียไอ้ยจกได้ยกเว้นซาเวียเออ
คือพี่แค่คิดว่าที่มันที่มันเบรกอะเพราะว่ามันจะรีบหาหาปืนหาสกรูเว้ยพี่คิดว่ามันน่าจะหาสกรูฉะนั้นน่ะมึงมึงวนดูนะเอาเอาคุมบ้านดิคุมคุมบ้านอะคุมงัดบ้านอะ
คุมไม่ให้หมดอ่ะแล้วก็ยกเว้นซาเวียไปเลยพี่
คุมงัดบ้านคุมงัดร้านแล้วก็คุมไอ้งานดำอะ
ถ้าเป็นโจรไปปล้นเขาก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ต้องใส่ทั้งทั้งสูตรนี้เลยเพื่อนต้องใส่สูตรนี้เลยใส่สูตรใส่สูตรซัดได้เลย
ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นคนอื่นอะ
ถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นเห็นว่าเขาบอกว่ามันมีปัญหากับทุกแก๊งได้หมดอะ
โจรคนอื่นอะ
โจรคนอื่นได้ดิทำไมไม่ได้อะได้ดิมันต้องได้ดิเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วอะมันไม่เกี่ยวกับเราแต่แค่ว่าห้ามเป็นเราห้ามเป็นเราเท่านั้นเองแค่แบบเดินเจอเขาเลเบลเงี้ยซัดที่เลเบลมันเงี้ยไม่ได้
ไอแปนต้องไปต้องไปไปจำนะพวก
แต่คนอื่นก็คนอื่นนะพี่
ไม่ พี่ขวัญ
ช่วยเหลือ
ไม่ได้พูดว่า
ใช่
เขาจะโดนช่วยเหลือครับเขาจะโดนช่วยเหลือ
ผมว่าพี่ประกาศเรื่องคุมงานดำ
ไม่
ทั้งหมดยกเว้นซาเวียไปก่อนไหม
ใช่เราคุมงานดำทั้งหมดยกเว้นมันอ่ะก็จบแล้วพี่บอกให้มันทำอะไรได้
มันก็เลยถามว่ามันมี
สับเพอร์ซนอล
ปุ๊บแล้วก็ไปเลย
ตัดโทษ
ก็ก็เจแปนก็เลยถามว่าพี่
การเปลี่ยนชุด
ที่เจแปนถึงถามไงว่ามันมีการ์ดแบบนั้นด้วยเหรอ
ตลกไหม
จริงเจแปนได้ยินจริง
เฮียเสียดายตรงที่พอถ้าปัดแม่งมึงเหลือห้าล้านเนี่ยสัตว์เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอาไม่เอาไม่กูหมายถึงว่ากูเสียดายตรงนั้นไง
พี่ทดไว้ในใจ
เอาโอเคได้บอกว่าอย่าเพิ่งนะงั้นไอ้วุฒิงั้นคือสรุปแล้วคือหมายความว่าระหว่างเนี้ยเนี่ยถ้ากู
ห้าวันเอง
ถ้าเกิดว่ากูเรียกว่าไงอ่ะถ้ากูคุมงานดำอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดเขามายุ่งกูว่าตีปล้นได้เลยนะถูกไหมอันนี้เข้าใจถูก
ใช้ชีวิตปกติเราก็ได้เติมของได้เยอะกว่าเดิม story ห้าวันก็คือ story ที่ยื่น
โอเครับทราบรู้เรื่องเข้าใจเพื่อน
แต่แค่ห้ามห้ามห่อ
คุยแล้วสรุปแล้วอะไรที่เป็นเป็นเป็นผลประโยชน์ที่มันเป็นผลประโยชน์อะถ้าเกิดเขาสมมติว่าเขามายุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์อะเกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งหมดอะคือมึงมึงตีปล้นได้หมดเลยยกเว้นห้ามห่ออย่างเดียวแค่นั้นเองทุกอย่างเป็นผลประโยชน์นะ
ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ก็ไม่แต่ถ้าสมมติมันมามันมาทำมันมาทำแบบว่ามันมาขายยาเราก็
ได้ครับ
ตั้งแต่วันนั้นได้เลย
ใช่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 ไม่ไม่ตีตีปล้นได้แต่ห้ามห่อไง
ตลอดตีได้ตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ตีได้ตลอดครับตีปล้นห้ามห่อก็เขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เขาว่ากันอะพี่พี่ก็ไม่ไม่ชัวร์รายละเอียดอะ
แค่นั้นแหละ
พี่ว่าสิ่งที่มันจะทำคือมันจะเอา gold key ที่มันหาได้กับรับได้อะมางัดร้านไอ้งัดบ้าน เพราะมันจะหาสกรูปืนอ่ะ
งัดบ้านคือธุรกิจสกรูเราไง
ถูกต้องครับถูกต้องมันก็คือเรื่องผลประโยชน์ไงก็ตีได้ก็ตีได้ไง เดี๋ยวแม่งรู้สัตว์ว่าห้าวันไม่ได้ทำอะไรเป็นไง